สวัสดีครับวันนี้ทำชามะนาวด้วยตะแกรง แรงดันสูงนะครับ ใช้ตัวนี้รับรองหอมเข้มข้นแน่นอน ใส่ชา สิบห้ากรัม ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด กรัมนะครับ บ่มไว้ประมาณ สิบห้า วิถึง ยี่สิบ วินาที ก็ถ้าเกิดใช้บัตเก็ตตัวนี้นะครับเป็นบัตเก็ตที่ สลับชงชานะครับ ใช้กับเครื่องเอสเปรสโซ่ ชามะนาวก็จะใช้น้ำ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิลิตร สังเกตนะครับจะมีฟอง หรือครีมาของชา ปกติแล้วถ้าบัตเก็ตกาแฟก็จะไม่มี ครีมากาแฟนะครับ สังเกตสกัดออกมาแล้ว จะมี ฟองชา ซึ่งรับรองได้ว่าเข้มข้นแล้วก็หอมแน่นอน นี่คือชามะนาวหวานน้อยครับ พอดีลูกค้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงสบายดี แต่อยากจะดื่มชามะนาวหวานน้อย ก็จะใส่น้ำตาลให้สัก หกสิบ มิลลิลิตร ซื้อชามะนาวที่นี่นะครับแต่ว่า ใส่แก้ว Amazon
สแกนเลยนะอาจารย์
ขายเท่าเดิมครับ ห้าสิบบาท เรียบร้อยครับ ชามะนาวเข้มข้น หอม แน่นอน สดชื่น